ต่างชาติชื่นชม ความซื่อสัตย์คนขับรถสองแถวพัทยา สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าชื่นใจของคนไทยนะครับ ต่อชาวต่างชาติ หลังสองแถวพัทยา หัวใจหล่อ เจอกระเป๋าเป้ตกหลังรถ รีบตามหาเจ้าของจนเจอนะครับ ซึ่งภายในเนี่ยนะครับมีเงินสดอยู่ประมาณ 4,000 ยูโร โทรศัพท์มือถือและของมีค่าอื่นๆ ซึ่งเป็นของนักท่องเที่ยวสาวฟินแลนด์ โดยท่านผู้นี้นะครับชื่อคุณเล็กนะครับ มีจริยธรรมและคุณธรรมเป็นเจ้าบ้านที่ดี โดยใช้ความพยายามค้นหาที่อยู่ของนักท่องเที่ยวสาวจนเจอนะครับ และได้ติดต่อทางโรงแรมที่พักย่านพัทยาเหนือ รีบตามหาเจ้าของส่งคืนทันที หลังเจอกระเป๋าของผู้โดยสารนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าข่าวนี้ได้แพร่ออกไปเนี่ยมีชาวต่างชาติเนี่ย มาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะครับ เรามาฟังกันเลยครับว่าพวกเขาเนี่ยคิดเห็นกันอย่างไรบ้างต่อเรื่องราวนี้นะครับ โดยความคิดเห็นที่หนึ่งนะครับ ชาวต่างชาติท่านแรกมาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันรู้สึกประหลาดใจมากกับความซื่อสัตย์ของคนไทย หลายครั้งที่ฉันทำของมีค่าหาย หรือลืมไว้ คนไทยส่วนใหญ่มีความซื่อสัตย์มากจากประสบการณ์ของฉัน ซึ่งหลังจากเมนนี้นะครับ มีชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ มาตอบกลับว่า ฉันก็ว่างั้นเหมือนกัน ในความคิดเห็นต่อไปครับเป็นชาวอังกฤษนะครับ ดีมากฉันหวังว่าเธอ จะให้รางวัลแก่เขา ฉันจะให้เขา 1,000 ยูโร ฉันชอบความซื่อสัตย์และสมควรได้รับรางวัล และคุณปีเตอร์นะครับ มาตอบกลับใต้เมนนี้ว่าให้เขา 30,000 บาท มันมากเกินไปหน่อย ฉันเห็นด้วยว่าควรให้บางอย่างแก่เขา แต่มันคือเงิน 25% ของเงินเที่ยววันหยุดของเธอ และต้นเม้นนะครับมาตอบกลับว่าเขาคืนเงินให้เธอ 120,000 บาท และกระเป๋าของเธอ ดังนั้น 30,000 จึงคุ้มค่ามาก เพื่อนของฉัน ในความคิดของฉัน ฉันจะให้เขาอย่างแน่นอน และคนเดิมนะครับมาตอบกลับว่า นั่นเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ แต่ฉันเข้าใจได้ว่า นี่คือเงินวันหยุดของเธอทั้งหมด 25% นั้น มันเยอะมาก และในความคิดเห็นต่อไปครับ คุณเจฟฟรีย์นะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า นั่นอาจเป็นบทเรียนที่ดีที่จะไม่พกเงินสดจำนวนมาก และคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ คุณราจีฟนะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า มือถือที่หายของฉัน ก็กลับมาโดยคนแปลกหน้าเช่นกัน และคุณโรบินนะครับ มาตอบกลับว่าใช่เหมือนกัน โดยความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นชาวอังกฤษนะครับ ผู้ชายที่ดี ถ้าฉันมีเบอร์ของเขา ฉันจะใช้เขาที่พัทยาเพื่อการเดินทาง ในความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นชาวเอสโตเนียนะครับ ชาวฟินแลนด์หรอ แค่ขอบคุณและถ่ายรูปนั้นหรือ ไม่มีรางวัลให้เขา เป็นผมจะให้เงินคนขับอย่างน้อย 10,000 บาทเป็นขั้นต่ำ ซึ่งท่านตอบมานะครับ เป็นชาวออสเตรเลีย ความซื่อสัตย์อยู่ในใจ น่าเป็นเงินค่าจ้างประมาณ 20 เดือนสำหรับคนไทยส่วนใหญ่ และคอมเมนต์ต่อไปครับ คุณดอนนะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า ว้าว ว้าว น่ายกย่องคนไทยจริงๆ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับเป็นชาวสกอตแลนด์นะครับ เธอเป็นผู้หญิงที่โชคดี และคอมเมนต์ต่อไปครับเป็นชาวสกอตแลนด์เช่นกันนะครับ คนดีที่ซื่อสัตย์ยังมีอยู่ขอแสดงความนับถือ ในความคิดเห็นต่อไปครับเป็นชาวอังกฤษนะครับฉันรู้จักเพื่อนมากมายที่ทำโทรศัพท์กระเป๋า หายในบาร์ห้องน้ำ รถเมล์ และเมื่อกลับไปตามหามักมีคนรออยู่ที่นั่นคนไทย เป็นคนซื่อสัตย์อย่างแท้จริง ในความคิดเห็นต่อไปครับเป็นชาวอินเดียนะครับฉันเคยมาประเทศไทยครั้งหนึ่ง มันเป็นประสบการณ์ที่ดีผู้คนช่วยเหลือดีและเป็นมิตร และท่านต่อมาครับเป็นชาวแอฟริกาใต้นะครับด้วยเหตุนี้ฉันจึงรักคนไทย คอมเมนต์ท่านต่อมาครับคุณมาตินนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่าสุภาพบุรุษที่แท้จริง ให้รางวัลแก่เขา ท่านต่อมานะครับคุณสตีฟนะครับทำดี ดูเหมือนผู้หญิงจะมีความสุขจริงๆ ในความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า แทบร้องไห้คนไทยมีความซื่อสัตย์วันหนึ่งฉันทำเสื้อเชิ้ตหายในลอนดอน และฉัน ไม่เคยเห็นมันอีกเลย ในความคิดเห็นต่อไปครับคุณปีเตอร์คอนเนอร์มาแสดงความคิดเห็นว่าฉันจำได้ว่าทำกระเป๋าเงินหายที่ถนนคนเดินพอฉันไปหา รปภ.ก็ยื่นให้ ดีใจที่ยังเห็นคนดีๆเหลืออยู่บนโลกนี้ถึงมีไม่เยอะก็ตาม มาต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับคนดีอย่างนี้ขอคารวะความซื่อสัตย์ ซึ่งท่านต่อมานะครับเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับข้อมูลท้องถิ่น เราอนุมานได้ว่าประชากร มีความซื่อสัตย์มากกว่าตำรวจ และมีชาวสวิตเซอร์แลนด์นะครับมาตอบกลับใต้มินิว่าและซื่อสัตย์มากกว่าประชากรในยุโรปด้วย คอมเมนต์ท่านต่อไปครับคุณเจอริกนะครับหวังว่าจะเกิดขึ้นกับเรา ด้วยกระเป๋าสตางค์สามีของฉัน คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับคุณสตอวาร์ดนะครับ คนไทยมักเป็นคนซื่อสัตย์ และท่านต่อมานะครับคุณบราวน์นะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า นักท่องเที่ยวชาวฟินแลนด์ก็ขอบคุณและถ่ายรูปเขาด้วย นั่นคือทั้งหมดที่เธอทำฉันสงสัย ซึ่งคอมเมนต์ท่านต่อมานะครับเป็นชาวออสเตรียนะครับ ไม่มีการเขียนเกี่ยวกับรางวัลของผู้ที่นำมาคืนปกติคุณควรให้ 10% ด้วยความสมัครใจ มันเป็นโลกที่น่าเศร้ามากที่เราอาศัยอยู่เมื่อการคืนเงิน ที่หายไปให้กับใครบางคนนั้น เป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การบอกเล่า คอมเมนต์นี้นะครับเป็นชาวอังกฤษนะครับ โดยความคิดเห็นต่อไปครับคุณเจมมาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันหยิบเงินสดจากตู้ ATM และเดินออกไปโดยไม่มีบัตรของฉันเพิ่งนึกได้ตอนกลับถึงที่พักเลยวิ่งกลับไปมีคนไทยรออยู่ด้วยเหมือนเขาต้องรู้ว่าฉันจะกลับมา ให้เงินเขาเพื่อกล่าวขอบคุณ รักคนไทย คอมเมนต์ต่อไปครับคุณไมเคิลนะครับเขาสมควรได้รับรางวัลสำหรับความซื่อสัตย์นี้มิฉะนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีก ต่อไปครับ คนดียังมีอีกเยอะในไทยแลนด์ ซึ่งท่านต่อมาครับคุณวิลเลียมนะครับ ฉันลืมเงิน 485 ดอลลาร์ออสเตรเลีย ที่สนามบินในร้านกาแฟ ฉันโชคดีคูณ 2 ผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังฉันหยิบขึ้นมา และมอบให้กับพนักงานที่ร้านกาแฟ แล้วพวกเขาก็คืนมันให้ฉัน สองคนที่ซื่อสัตย์ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับ ซึ่งเป็นชาวออสเตรเลียมาแสดงความคิดเห็นว่า น่าเศร้าที่ตอนนี้เราอยู่ในโลกที่เราต้องยกย่องคนเพียง เพราะทำในสิ่งที่ถูกต้อง พฤติกรรมปกติตอนนี้ส่วนใหญ่ผิดปกติ คอมเมนต์ท่านต่อมานะครับ คุณอลันนะครับ เป็นคนดีมากๆจริงๆ ทำไมเธอถึงถือเงินสด 4,000 ยูโร แล้วทำไมเธอถึงลืมว่าถือเงินสดอยู่ คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นเมนต์ของคุณจรนะครับ เธอไม่ได้ให้รางวัลเขาหรอ ฉันให้คนขับมอเตอร์ไซค์ที่คืนพาสปอร์ตที่หายไปให้ฉัน 500 บาท เพื่อความบริสุทธิ์ใจของเขา นั่นคือเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ดังนั้นมันควรจะเป็น 2 เท่าของวันนี้เป็นอย่างน้อย ในความคิดเห็นต่อไปครับ เป็นชาวเยอรมันนะครับ หวังว่าผู้หญิงคนนั้นจะให้เงินแก่เขา 10% จากค่าค้นหา เขาจะต้องมีความสุขกับเงิน 400 ยูโร ต่อไปครับ ไม่ใช่ว่าคนไทยทุกคนจะโลภเรื่องเงิน ว้าว เรื่องใหม่สำหรับฉัน และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ใช้เวลาไม่นานก็เจอ Amazing Thailand ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ชื่นอกชื่นใจของชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ ต่อการกระทำดังกล่าวของคนขับรถสองแถวรายนี้นะครับ ท่านคิดเห็นกันอย่างไรบ้างมาแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปนี้กันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ